โรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์จังหวัดพัทลุงมีชื่อเสียงในเรื่องทำโรงเรียนธนาคารค่ะ ช่วงพักกลางวันโรงเรียนสนับสนุนให้เด็กๆรู้จักรักการออมฝากเงินที่โรงเรียนธนาคารเป็นประจำ โครงการดีๆจะสำเร็จได้ผู้บริหารต้องมีวิสัยทัศน์และครูทำงานอย่างตั้งใจ
กิจกรรมนี้นะครับมันเป็นกิจกรรมสร้างคุณลักษณะนิสัยให้กับผู้เรียนเพราะฉะนั้นคุณครูก็ ทุกคนก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องส่งเสริมอยู่แล้ว
เด็กๆเลิกเรียนแล้วแต่ครูผู้รับผิดชอบต้องสละเวลาตรวจทานบัญชีสรุปยอดเงินในแต่ละวัน
ถามว่าเหนื่อยไหมก็ถ้าบอกว่าไม่เหนื่อยก็ไม่ใช่ แต่ว่าบอกตรงๆว่าทำด้วยใจจริงๆอะค่ะที่มาทำทั้งหมดนี้ทุกคนก็มาด้วยความเสียสละ
คุณครูธนัญชัยคงมานนท์เป็นครูผู้ริเริ่มโครงการ เมื่อสมาชิกโรงเรียนธนาคารเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจึงมีครูท่านอื่นมาช่วย โครงการดีๆอย่างนี้สำเร็จได้ด้วยความร่วมมือของหลายฝ่ายประโยชน์ที่สำคัญที่สุดคือเด็กๆรู้คุณค่าแห่งการออมค่ะ